สวัสดีครับพี่น้องประชาชนชาวไทยที่รักทุกท่าน ท่านผู้ชมทางบ้านผ่านช่องทางออนไลน์โทรทัศน์วิทยุพี่น้องสื่อมวลชนท่านกำลังชมการถ่ายทอดสดจากศูนย์แถลงข่าวโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ถ่ายทอดสดจากกระทรวงสาธารณสุข ผมนายแพทย์เอกชัยเพียรศรีวัชรารับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการในวันนี้ครับเช่นเคยครับวันนี้ขอเชิญทุกท่านพบกับท่านผู้ช่วยโฆษกสบคแพทย์หญิงพันประภายงตระกูลกับการแถลงข่าวประจำวันเกาะติดสถานการณ์โรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในประเทศและต่างประเทศครับรายละเอียดเป็นอย่างไรและมีประเด็นสำคัญอย่างไรขอเชิญพบกับท่านผู้ช่วยโฆษกเลยครับ
สวัสดีพี่น้องประชาชนนะคะ ดิฉันแพทย์หญิงพันประภายงตระกูล รับหน้าที่ผู้ช่วยโฆษกสบคค่ะ ในวันนี้วันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ของเราในวันนี้ ศูนย์รายค่ะ ซึ่งเป็นความสุขแล้วก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับคนไทยทุกคนในวันนี้นะคะ ที่ไม่มีจำนวนผู้ติดเชื้อในประเทศในวันนี้เลย แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ความสุขนี้เราก็เก็บไว้ในใจค่ะ สิ่งที่ยังคงจะต้องปฏิบัติกันนะคะ ก็คือยังคงจะต้องปฏิบัติตามมาตรการในการป้องกันการติดเชื้อ ไม่ว่าจะเป็นการสวมหน้ากากอนามัย การล้างมือบ่อยๆ แล้วก็การรักษาระยะห่างทางสังคมค่ะ มาที่ภาพรวมของสถานการณ์ในประเทศในวันนี้นะคะ ในวันนี้เรามีจำนวนผู้ป่วยยืนยันสะสมทั้งสิ้น สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ราย เป็นผู้ป่วยที่ติดเชื้อภายในประเทศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ราย และเป็นผู้ป่วยที่ตรวจพบในสถานที่เฝ้าระวังที่รัฐจัดให้ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด รายค่ะ วันนี้มีอีกหนึ่งข่าวดีนะคะ ก็คือมีผู้ป่วยรักษาหาย แล้วก็กลับบ้านได้เพิ่มขึ้นอีก หก รายค่ะ รวมกลับบ้านได้แล้ว สองพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ราย ยังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล แปดสิบ ราย และวันนี้ไม่มีเสียชีวิตเพิ่มขึ้นนะคะ คงที่อยู่ที่ ห้าสิบแปด คนค่ะ ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า นะคะ จำแนกตามเพศค่ะ ยังคงเป็นเพศชายมากกว่าเพศหญิงนะคะ และจำแนกตามพื้นที่การรักษา มากที่สุดยังคงเป็นกรุงเทพมหานครและนนทบุรีค่ะ ตามมาด้วยภาคใต้ ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แล้วก็ภาคเหนือค่ะ อายุเฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบเก้า ปี โดยกลุ่มอายุที่มีผู้ติดเชื้อสะสมสูงที่สุด ยังคงอยู่ในช่วง ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า ปีค่ะ ผู้ป่วยจำแนกตามอาชีพนะคะ จะเห็นได้ว่า สอง สัปดาห์ล่าสุดค่ะ อาชีพที่พบผู้ป่วยมากที่สุดค่ะ จะเป็นนักเรียนนักศึกษา เนื่องจากในช่วง สอง สัปดาห์ล่าสุดส่วนใหญ่จะเป็นผู้ป่วยที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศแล้ว เข้าพักในสถานที่เฝ้าระวังที่รัฐจัดให้นะคะ อาชีพส่วนใหญ่จึงเป็นนักเรียนนักศึกษา ตามมาด้วยพนักงานนวดค่ะ แล้วก็รับจ้างทั่วไป สุดท้ายที่พนักงานบริษัทหรือว่าโรงงานค่ะ อันนี้คือสี่อันดับแรกที่พบมากที่สุดค่ะ ผู้ป่วยยืนยันสะสมนะคะ ตามจำแนกตามปัจจัยเสี่ยงค่ะ จะเห็นได้ว่าในช่วง สอง สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ผู้ป่วยส่วนใหญ่เป็นผู้ป่วยที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศค่ะ ทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยในช่วง สอง สัปดาห์ที่ผ่านมา โดยถ้าจำแนกตามประเทศต้นทางค่ะ พบว่าประเทศที่มีคนเดินทางกลับมาแล้วป่วยมากที่สุดก็คือเดินทางกลับมาจากประเทศคูเวตค่ะ พบผู้ป่วยจำนวน ยี่สิบแปด รายตามมาด้วยสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ สิบ ราย ซาอุดิอาระเบีย เจ็ด ราย อินเดีย สาม ราย และปากีสถาน สาม รายค่ะ มาที่สถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ทั่วโลกนะคะ ในวันนี้ค่ะมีจำนวนผู้ป่วยยืนยันสะสมทั่วโลกมากกว่า เจ็ดล้านสี่แสนห้าหมื่น รายแล้วนะคะ โดยในวันเดียวค่ะมีจำนวนผู้ป่วยรายใหม่มากถึง หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พัน ราย แล้ววันนี้มีผู้เสียชีวิตมากกว่า ห้าพัน คนนะคะ รวมมีผู้เสียชีวิตแล้วมากกว่า สี่แสนสองหมื่น คนค่ะ ประเทศสามอันดับแรกนะคะที่มีจำนวนผู้ป่วยยืนยันสะสมมากที่สุด ยังคงเป็นสหรัฐอเมริกา บราซิล แล้วก็รัสเซียค่ะ โดยในแถบสีเหลืองนะคะ ที่เป็นแถบไฮไลท์สีเหลืองค่ะ ก็คือแสดงถึงจำนวนผู้ป่วยรายใหม่ค่ะ จะเห็นได้ว่าประเทศบราซิลค่ะ คือเป็นประเทศที่มีจำนวนผู้ป่วยรายใหม่มากที่สุดของโลกในวันนี้ค่ะ ก็คือ สามหมื่นสามพัน รายนะคะ ตามมาด้วยสหรัฐอเมริกาค่ะ เป็นอันดับสองอยู่ที่ สองหมื่น ราย และอินเดียในฝั่งเอเชียของเรานะคะ เป็นอันดับสามของโลกค่ะ ของจำนวนผู้ป่วยรายใหม่นะคะ ส่วนแถบเข้มนะคะ ที่เป็นไฮไลท์สีแดงค่ะ อันนี้แสดงถึงจำนวนผู้เสียชีวิตนะคะ ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาค่ะ จะเห็นได้ว่าประเทศบราซิลนะคะ เป็นประเทศที่มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา ก็คือถึง หนึ่งพันสามร้อย คนค่ะ ตามมาด้วยสหรัฐอเมริกาเป็นอันดับสองนะคะ อยู่ที่ เก้าร้อยแปดสิบสอง คน และเม็กซิโกค่ะ เสียชีวิตอยู่ที่ เจ็ดร้อยแปด คนค่ะ ประเทศไทยนะคะ ในวันนี้ยังคงอยู่ในอันดับที่ แปดสิบห้า ของโลกค่ะ สถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ในฝั่งเอเชียนะคะ จะเห็นได้ว่ายังคงเดิมนะคะ ก็คือประเทศอินเดียค่ะ เป็นประเทศที่มีจำนวนผู้ป่วยสะสมมากที่สุดในฝั่งเอเชียของเรา ก็คือมากถึงเกือบ สองแสนเก้าหมื่น รายแล้วนะคะ และจำนวนผู้ป่วยรายใหม่ค่ะ ในวันนี้ก็มากถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน รายค่ะ ตามมาด้วยปากีสถาน บังกลาเทศ สิงคโปร์ อินโดนีเซีย และฟิลิปปินส์ค่ะในวันนี้ค่ะ อินโดนีเซียจะมีจำนวนผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มขึ้นค่อนข้างมากนะคะ อยู่ในหลักถึง หนึ่งพันสองร้อย คนค่ะ และเกาหลีใต้รวมถึงญี่ปุ่นนะคะ ก็ยังมีผู้ป่วยรายใหม่อย่างต่อเนื่องค่ะ วันนี้มีที่ สี่สิบเอ็ด แล้วก็ สี่สิบห้า คน ส่วนในประเทศไทยค่ะ ยังคงอยู่ในอันดับที่ แปดสิบห้า และวันนี้ไม่มีจำนวนผู้ป่วยรายใหม่ค่ะ กราฟนี้นะคะ เป็นกราฟแสดงจำนวนผู้ป่วยรายใหม่ทั่วโลกนะคะ จำแนกตามประเทศค่ะ จะเห็นว่าในเส้นกราฟสีแดงนะคะ ก็คือประเทศบราซิลค่ะ ในวันก่อนหน้านี้นะคะ จะเห็นว่าบราซิลเหมือนจะมีจำนวนผู้ป่วยรายใหม่ต่อวันที่ลดลงค่ะ แต่วันนี้ก็กลับมาเพิ่มสูงอีกนะคะ โดยเพิ่มมากที่สุดของโลกค่ะ มีมากถึง สามหมื่นสามพัน รายต่อวันนะคะ ก็เส้นกราฟยังคงอยู่ในแนวโน้มที่ค่อนข้างเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ ส่วนเส้นกราฟสีน้ำเงินนะคะ แสดงถึงประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ยังคงมีจำนวนผู้ป่วยรายใหม่ต่อวันประมาณ สองหมื่น กว่ารายนะคะ แต่มีแนวโน้มที่ลดลงเล็กน้อยค่ะ มาที่สถานการณ์ในฝั่งเอเชียนะคะ นี้เป็นกราฟแสดงจำนวนผู้ป่วยรายใหม่ของประเทศในฝั่งเอเชียค่ะ ตามที่รายงานกันมาตลอดนะคะ ก็คือประเทศอินเดียค่ะ วันก่อนหน้านี้ค่ะ ก็เหมือนจะมีจำนวนผู้ป่วยลดลงค่ะ แต่ในวันนี้ก็กลับมาเพิ่มขึ้นอีกค่ะ ในวันนี้เพิ่มมากถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน รายต่อวันนะคะ ก็เป็นจำนวนมากที่สุดตั้งแต่มีการระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ในประเทศอินเดียค่ะ แล้วแนวโน้มก็เพิ่มขึ้นมากอย่างต่อเนื่องนะคะ ประเทศอินเดียเป็นประเทศที่เราต้องจับตัวจับตาดูสถานการณ์ของประเทศอินเดียค่ะ ปากีสถานและบังคลาเทศนะคะ ก็เป็นประเทศที่อยู่ใกล้เคียงกันกับประเทศอินเดียค่ะ ยังคงมีจำนวนผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะคะ โดยเพิ่มมากในช่วงตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ มาที่ประเด็นที่น่าสนใจในต่างประเทศในวันนี้นะคะ ประเด็นแรกมาจากสหรัฐอเมริกาแล้วก็แคนาดาค่ะก่อนหน้านี้ค่ะ สหรัฐอเมริกาแล้วก็แคนาดาเนี่ยได้มีการกำหนดมาตรการการห้ามเดินทางข้ามแดนระหว่างกัน มีมาตั้งแต่เดือนมีนาคมค่ะที่ผ่านมา แล้วก็มีการขยายเวลามาในเดือนเมษายนแล้วก็พฤษภาคม โดยประกาศคำสั่งห้ามล่าสุดค่ะ จะหมดอายุลงในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่จะถึงนี้ค่ะ แต่ก็มีแนวโน้มว่าสหรัฐอเมริกาแล้วก็แคนาดาจะมีการขยายคำสั่งห้ามการเดินทางข้ามแดนระหว่างกันออกไปอีกหนึ่งเดือนค่ะ อีกหนึ่งประเด็นเป็นเรื่องของการล็อกดาวน์นะคะ หลายๆประเทศทั่วโลกค่ะ ก็มีการใช้มาตรการการล็อกดาวน์ที่ประเทศไทยเราก็เช่นกันนะคะ แต่ก็จะมีความแตกต่างไปในแต่ละประเทศ มีงานศึกษาวิจัยล่าสุดค่ะ มาจากประเทศอังกฤษแล้วก็สหรัฐอเมริกาค่ะ โดยรายงานแรกมาจากประเทศอังกฤษนะคะ ของมหาวิทยาลัย Imperial College of London ค่ะ พบว่ามาตรการการล็อกดาวน์ที่ใช้ในทวีปยุโรปค่ะ จะช่วยป้องกันไม่ให้มีการไม่ให้มีผู้เสียชีวิตนะคะ จากโรคโควิด สิบเก้า ได้ถึง สาม ล้านรายค่ะ อีกหนึ่งงานวิจัยก็มาจากสหรัฐอเมริกานะคะ พบว่ามาตรการการล็อกดาวน์ที่นำมาใช้เช่นในประเทศจีน เกาหลีใต้ อิตาลี อิหร่าน ฝรั่งเศส แล้วก็สหรัฐอเมริกาได้ช่วยป้องกัน แล้วก็ชะลอการติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า ได้ประมาณ ห้าร้อยสามสิบ ล้านคนทั่วโลกค่ะ ประเด็นนี้นะคะเป็นเรื่องของการสวมหน้ากากอนามัยค่ะ ที่ประเทศไทยของเรานะคะ เน้นย้ำมาตลอดในเรื่องของการสวมหน้ากากอนามัย ตอนนี้เราก็มีงานวิจัยค่ะ จากมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์แล้วก็มหาวิทยาลัยกรีนิชค่ะ ได้ระบุว่าการล็อกดาวน์อย่างเดียวเนี่ยไม่สามารถช่วยยับยั้งการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ได้ค่ะ แต่หากประชาชนร่วมมือกันสวมหน้ากากอนามัยในที่สาธารณะ ก็จะสามารถลดการแพร่เชื้อโรคได้อย่างมีนัยสำคัญ โดยพบว่าค่า อาร์ ค่ะที่เราเรียกกันหรือว่า reproductive number ถ้าแปลเป็นภาษาไทยค่ะก็คือความสามารถในการแพร่กระจายของเชื้อ พบว่าถ้าเราสวมหน้ากากอนามัยค่ะ ความสามารถในการแพร่กระจายของเชื้อจะลดลงครึ่งหนึ่งค่ะ ซึ่งก็สอดคล้องนะคะกับประกาศล่าสุดขององค์การอนามัยโลกค่ะ ซึ่งประกาศว่าให้ผู้คนนะคะสวมหน้ากากอนามัยเมื่อออกไปในที่สาธารณะค่ะ ทั้งหมดก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจทั้งหมดในวันนี้ค่ะอาจารย์วันนี้มีคำถามไหมคะ
ครับ มีประเด็นคำถามที่พี่น้องประชาชนชาวไทยถามกันมาบ่อยมากครับ นั่นก็คือว่า เมื่อมีการสวมเฟสชิลด์แล้วเนี่ย ใช้เฟสชิลด์อย่างเดียวเนี่ยพอเพียงหรือเปล่าครับ มีความจำเป็นที่จะต้องใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าร่วมด้วยหรือไม่ เพราะว่าขณะนี้เนี่ยมีประชาชนบางส่วนบางทีก็ใส่เฟสชิลด์อย่างเดียวครับ อยากให้ท่านผู้ช่วยโฆษกได้อธิบายตรงจุดนี้ครับ
ค่ะ ก็เป็นคำถามที่ที่พบบ่อยมากนะคะ อธิบายตามหลักการก่อนนะคะ คือการที่เราแนะนำว่าควรสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัย ก็คือเราช่วยในการปิดปากแล้วก็จมูกนะคะ อย่างที่เวลาเราสวมหน้ากากอนามัยมันจะปิดอย่างนี้ถูกไหมคะ ซึ่งมันจะปิดทั้งจมูกและปาก ซึ่งจะช่วยป้องกันไม่ให้ละอองที่เกิดจากการไอหรือว่าจาม ซึ่งก็คือน้ำมูกน้ำลายเสมหะเนี่ยค่ะ มีการกระจายออกไป ซึ่งน้ำมูกน้ำลายเสมหะที่เกิดจากการไอหรือจามเป็นช่องทางหลักในการแพร่กระจายของเชื้อโรค ก็คือเชื้อโควิด สิบเก้า แต่ว่าจะเห็นได้ว่าเวลาถ้าเราสวมเฟสชิลด์ค่ะ มันจะบัง แค่บริเวณตา จมูกและปากเนี่ยค่ะยังมีการแพร่กระจายออกไปได้ ถ้าเราไอหรือจาม เชื้อโรคยังคงสามารถแพร่กระจายออกไปได้ เพราะฉะนั้นก็เป็นคำตอบค่ะว่าการสวมเฟสชิลด์อย่างเดียวนั้นไม่เพียงพอ ต้องสวมหน้ากากอนามัยด้วย แต่ถ้าถามว่าจะสวมร่วมกันได้หรือเปล่า ก็สามารถทำได้ค่ะ โดยมีหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยเป็นหลัก แล้วก็สวมเฟสชิลด์เพิ่มเพิ่มขึ้นไป ซึ่งเฟสชิลด์เนี่ยค่ะก็แนะนำในคนเช่น ต้องทำงานกับคนที่ต้องพบปะผู้คนจำนวนมาก แล้วก็จะต้องมีการสัมผัสใกล้ชิดกับผู้คนเป็นเวลานาน อย่างเช่นก่อนอันนี้ก็คือบุคลากรทางการแพทย์ค่ะ ที่ต้องมีการใกล้ชิดกับผู้ป่วยเป็นเวลานานๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็แนะนำให้สวมคู่กัน แต่อย่างไรก็ตามถ้าจะสวมอย่างเดียว ก็ต้องเป็นการสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยค่ะ แล้วก็มีอีกประเด็นหนึ่งค่ะที่ตอนนี้ได้พบได้บ่อยมากเลยก็คือถามว่าถ้าเราเว้นระยะห่างระหว่างกัน เราไม่ต้องสวมหน้ากากอนามัยได้ไหม สวมแต่เฟสชิลด์ได้หรือเปล่า คำตอบก็คือว่า ตามหลักการการแพร่กระจายของเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ ตัวเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยจะสามารถแพร่กระจายไปได้อยู่ในระยะประมาณ สามถึงหก ฟุต ซึ่งไกลที่สุดก็คือ หก ฟุต หก ฟุตก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซน หรือว่าประมาณ สอง เมตรค่ะ นั่นหมายความว่าถ้าตามหลักการการแพร่กระจายของเชื้อ ถ้าเราอยู่ห่างกันเกินระยะ สอง เมตร โอกาสที่จะได้รับเชื้อของโควิด สิบเก้า ก็จะลดลงหรือเรียกว่ามีความเสี่ยงต่ำ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ เพื่อความมั่นใจสูงสุดในการป้องกันไม่ให้เราแพร่เชื้อไปให้ผู้อื่นหรือรับเชื้อมาได้ค่ะ ก็ยังแนะนำว่ายังคงสวมควรจะสวมหน้ากากอนามัย แม้จะไปในที่สาธารณะอยู่ดีค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ สรุปแล้วนะครับ พี่น้องประชาชนสวมเฟสชิลด์อย่างเดียวไม่เพียงพอนะครับ ต้องใส่หน้ากากอนามัย หรือหน้ากากผ้าร่วมด้วยครับ สำหรับในวันนี้ไม่มีประเด็นคำถามเพิ่มเติมนะครับ ท่านผู้ช่วยโฆษกสบคมีอะไรจะฝากถึงพี่น้องประชาชนทางบ้านบ้างครับ
ฝากอย่างเดิมนะคะ ก่อนออกจากบ้านวันนี้ค่ะ หรือวันนี้ค่ะ ก่อนลงไปทานอาหารเที่ยงนะคะ อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยค่ะ พกแอลกอฮอล์เจลหรือว่าแอลกอฮอล์สเปรย์ติดตัวไปด้วย แล้วก็พยายามรักษาระยะห่างทางสังคมนะคะ สำหรับวันนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจทั้งหมดในวันนี้ค่ะ